เอาแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับอ้าววันนี้กูมาเอาชีวิตรอด กูมาเอาชีวิตรอด ชีวิตรอดจริงวันนี้สัตว์ กูเจออะไรเอ่ย ต้นไม้ไงสัตว์เราเห็นเจอ ถ้ำใช่ไหม เจอทานไอสัตว์เจอทาน ทำโต๊ะคราฟก่อน ชีวิตรอดก็ต้องมีไม้ น่าเฮียเราเฟียฟ้าว ถุย โอ้ ใครกินเนาะ ครับ ผมลาครับพรุ่งนี้ผมหยุด ไว้ปูครับ ไว้ปู กูเป็นหลานดีไงเฮียไหว้ปู โอ้
เจ้าของเซิร์ฟชื่อว่าอะไร
ชื่อคนแน่ๆเว้ยสัตว์ แม่งเข้าใจกูจริงมันเนี่ย ไอ้เหี้ยเขาเซิร์ฟกูจริงๆด้วย ชื่อคนแน่ๆ โอ้ใครยังมาโดทานกูไอ้สัตว์ โดกูเตะเรียงตัวเลยเหี้ย โอ้ no โอ้ โอ้ เฮ้ยดาบหนึ่ง เฮ้ย มา pickaxe หนึ่ง ทีนี้เราก็ต้องการความอยู่รอดจากทาน เฮ้ย ผมเปลี่ยน skin แล้วนะ อันนี้เอาชีวิตรอดของผมนะ คลิปนี้จะชื่อชีวิตรอดแต่อีกอันของเพื่อนผมชีวิตรอดมันไม่เหมือนกันนะเว้ยมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้กูจะเขียนว่าอะไรดีวะ ชีวิตรอดกับเพื่อนชีวิตรอดกับเพื่อนไงสัตว์ เอาชีวิตรอดกับเพื่อนดิเฮ้ย อย่าลิ้นกูเป็นกันทุกวันนะ นั่นแน่กูได้แล้วสัตว์ไม่ต้องให้กู ให้กูทำ สัตว์มึงไม่ใช่มึงก็มาให้กู ดูเพื่อนกูแต่ตัวโคตรไฟฟ้ามาก โอ้ เอาไอ้เหี้ยแย่งกู ไอ้สัตว์ เฮ้ย โปเกมอนกูเล่นไม่เป็นเลยสัตว์ กูกากเคียเล่นโปเกมอนเป็น โอ้กระตุกกระตุก ค่ะ โอ้ย โอ้กระตุกเล็กน้อยขอโทษ ไอ้เหี้ยวงวิ่งไวฝักกู อ้าวไปไหนวะ จุดแล้ว ควาย ไข่โดกวะหามองซ้ายมองขวากูหิวอยู่ไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวกูปรับของตกไปเนี่ย อ้าวสัตว์อะไรเนี่ย ทำไมยัง ด่ากู พิมพ์ เรื่องพิมพ์ในเรื่อง นี่ โอ้กระโดดโลดเต้นไปมาอันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว มันไปอยู่ไหนของมันวะ โอ้ เชี่ยฆ่ากัน เฮ้ยให้หนูแล้วกูอะ ได้กูไม่เคยมีอะไรกับเขาเลยเฮีย นี่ โอ้ย วันนี้ทำสกินใหม่เองไม่เหมือนใครเว้ย เดี๋ยวรูปภาพเดี๋ยวกูคอยไปลบทีหลังจบนะ กูจะให้ดูสกินกูดีไหมเนี่ยเฮีย เพื่อนกูยังบอกกวนตีน ดูมันอ่ะ เดี๋ยวกูให้ดู เดี๋ยวกูให้ดู ปึ๊บโอ้โห โอ้โห ทุบกลับบ้าน เริ่มนี้กูจะมาฆ่า โจรเขมร โจรเขมรแม่มันดิเหี้ย ตอบให้ เฮ้ย บ้าเปล่า เฮ้ยโอ้ดิ กูขุดได้เพียงตัวเดียวสัตว์ เข้าไม่ได้ไม่สัตว์เดี๋ยว ถ้ากูเข้าไม่ได้กูจะโอ้ ชีส ปากให้มันสว่างและสดใสให้ใส โอ้มองเห็นเรือใบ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 แม่มึงดิ เฮ้ย กูขอคุยยาวๆแล้วกูเจอเหมือง กูขอคุยยาวๆแล้วเจอเหมืองพ่อเหี้ย โอ้กิ้งอีกแล้วโอ้ คือหนูด้วย โอ้ หนูด้วยมันเกี่ยวอะไรกับกูอ่ะโอ้ย กำลังอัดคลิปอยู่เพื่อนกูแม่งไม่รู้สึกอะไรเลยแม่ง โอ้มันไลน์กลุ่มครับไลน์กลุ่มใจเย็นครับ สัตว์ทำไมกูไม่ขุดแบบนี้วะเฮ้ย โอ้ no ลองขุด ว่าอากองฮะ อีจิมาจูนะโจจ้าจ้าจ้าจี อ้าวโอเคเฮีย แล้วใครมาเอาไอ้เฮียเอาอะไรของมึงอ่ะ กูคืนเอา โอ้โห thank you เพื่อน เฮ้ยเพื่อนกูแม่งกวนตีนแรงตัวเดี๋ยวใครกวนตีนกูกระทืบแน่เฮีย เฮ้ย ฮอตยิ่งมีน้อยๆอยู่แม่ เอ้ย เคยทำอ๋อ มึงก็กวนตีนเขานะไอ้เฮียโนะเออชื่อเดียวกูแหละสไปเดอร์แมนมาข้างหลังแน่ๆโอ้ โอ้ โอ้ไอ้เฮียเมื่อพวกมึงจะหยุดคุยกันสัตว์ ขอโทษด้วยเสียงรำคาญคราวหน้าจะให้มีแล้ว โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไปกระทืบไอ้พวกนี้แม่งทิ้งเลยไหม โอ้ รู้สึกใครแม่งอุดกูหรือเปล่าโอ้ อ้าวไอ้เหี้ยมันให้กูขุดลงไหมเนี่ย รักคนหนึ่งเลยกูจะตายแล้วโอ้ โอ้ทันทีเลย PX ขอโทษครับขอโทษมันกดโดนเฟซมันสแปมเว้ย โอ้โอ้ไอ้เหี้ย โอ้เอาอีกแล้วไอ้สัตว์ กูถามมึงนะมึงจะพิมพ์กันอีกนานไหมเนี่ยโอ้ใหญ่กูสวนกูจะขึ้นเลยเหี้ย เออฉันยิ้มแล้วขุด โอ้ พรุ่งนี้ ผมมาสายไอ้สัตว์มึงไม่หยุดร้องไอ้เหี้ย จะได้หยุดเป็นเพื่อนกูโอ้ ไอ้สัตว์แฟนกูเราเรียกไม่ใช่หรอกโอ้ โอ้ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรตัวอะไรหยุดกูโอ้ ตั้งจุดกูตั้งจุดเกิดเดี๋ยวนี้กูจะตั้งไว้ตรงนี้ เออว่าแต่เช้ามืดโหเหี้ยมึงว่าเหี้ยเช้ามืดโอ้ กลับไปปุ๊บโอ้ เอาเฮ้ยเอา เอา เฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้ อะไรวะเออเพื่อน ถ้าใครไป ไอ้เหี้ยไอ้พ่อมึงคุยกูเล่นบทโหดกับมึงแน่ โอ้โอ้โอ้เหี้ยโอ้โอ้ โอ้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 เหี้ยกูตายโอ้ จะฆ่ากูใช่ไหมฮะเพื่อน ไม่เอาโอ้ เฮ้ยอือหือ โอ้โอ้เหี้ยเหลือชั้นเดียว ขุดดิขุด โอ้ pickaxe เลยมั้ยโอ้เหี้ย ค่อยลังลูกไอ้เหี้ยใครแกล้งกู pickaxe กันนะเออใช้อันนี้ให้พัง เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยมึงจะพังพร้อมกับเสียงติ้งนองติ้งนองไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ใครวะ เลยเราเข้าบอกว่าไม่ โอ้ยเหี้ย มึงจะหยุดคุยกันได้ยังครูกูด้วยเหี้ย เดี๋ยว ถ้าไปหาหมอมันจะหาอะไรกว่านี้ไหม กูขุดตั้งลึกแล้วมึงไม่เจอ ไอ้เหี้ยอ๋อติด ปักคอร์ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยไอ้ป๊อปมึงเงียบหน่อยดิอ๋อ กูอัดคลิปอยู่นะเว้ย เฮ้ยกูเจอเหมือง ไอ้เหี้ยขุดมาเจอเหมือง เฮ้ย โควิดอะไร เฮ้ย เดี๋ยว แร่ไม่ที่แม่งกูไม่ใช้มีเยอะแยะเลย โอ้ โอ้ระวังตกด้วยนะเดี๋ยวเจ็บ โอ้ไอสัตว์มึงไม่รู้ไงกูอัดคลิปเนี่ยกูตาบอกแล้ว เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ยปรากฏเดี๋ยวกูหลุดงาน โอ้ กูเจอทะเลกูไปเอาแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยล่วง ทำไมอ่ะ คนอื่นแม่งให้ของแต่เพื่อนกู กูเป็นแอดกูไม่เคยเห็นได้เลย โอ้ ครู ครับพรุ่งนี้ผมขอหยุดนะครับนอ อันนี้ ถ้า ใครส่งวิดีโอมาให้กูไว้สัตว์ ชีพกูกำลัง เครียดอยู่ แล้วเพื่อนกูไปไหนกันวะ ต่างคนต่างแยก ดีมาก พรุ่งนี้เข้ามา เฮ้ยมึงว่างกันนักเลยเฮียดีกินได้ให้มาฟังดิ เฮ้ย โอ้ยอีกนานไหม อีกนานไหมเฮียกูโดนกูด่าแน่ เอ้ย เฮ้ย โอ้ขี้เกียจ ใครไม่มาทิ้งชื่อไว้นะ โอ้ชีพ มึงเจอเหล็กกูขอไอ้สัตว์ ไอ้ลูกชิ้นปลากายกูขอด้วยเฮียขุดมาขุดมาขุดมา ขุดขุดขุด <laughs> นี่คือความฉลาดของกูเองไอ้เหี้ยไปแล้ว โอ้โอ้โอ้เหี้ยอุดน้ำอุดอุดอุด อุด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 ขึ้นขึ้นดิเพื่อนขึ้น เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ พานุเดชลานะครับเฮ้ยเฮ้ยไอพานุเดชเรื่องพานุเดชอะไรเหี้ย เฮ้ย เอ้ย กูรู้สึกว่ากูเครียดมาก กวนว่ะอ้าว เฮ้ย เดี๋ยวจบคลิปนี้ปุ๊บ กูจะไปบอกมึงเฮ้ย มึงจะ
ติ๊งต่องติ๊งต่องน่ารำคาญ
ของโน่เอง
ไม่มีไมค์
โอ้แม่ถามเว้ย ขุดพวกหักปั๊บ อีกอันปั๊บยังไม่ปั๊บ ฮะ
หนูอัดเพลงในไลน์ในเฟซได้ป่ะ
ไม่รู้ก็โหลดเอาดิ
โหลดไม่เป็น
ก็โหลดเหมือนรูปภาพอะ
ยังไม่ได้
อัดคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง
โน้นั่นนั่นทำแม่ทีนะ
สำหรับนี้พอก่อนกูรำคาญแล้วเดี๋ยวไปให้นั่นก่อน เอ้ย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอเหมืองละ ใครชอบคลิปนี้ใครดูคลิปนี้เลยว่ะกดซับด้วยกดแชร์ด้วยโอเคไปบ๊ายบาย บ๊ายบายดีสัส